เราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ เราไม่ใช่มนุษย์ แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไรดีเจ้าคะ
สมมุตินะ ตอนนี้พระอาจารย์กำลังคุยกับพวกเราอยู่ ตอนนี้พระอาจารย์กำลังคุยกับพวกเราอยู่ พวกเราเห็นเสียงมันผ่านไปแล้วไหม เหลืออะไร เหลือแต่ความเงียบ สรุปแล้วเสียงนี้มีอยู่จริงไหม มีใครกำลังพูดไหม มีเจ้าค่ะ ถ้าเราพูดกันว่ามีเจ้าค่ะ ก็มีแต่เสียงเราเนี่ยแหละ มันคิดกันเอาเองอะว่ามีเจ้าค่ะ มีครับ ก็เสียงนี่แหละ เราคิดกันเอาเองว่ามีครับ เราเชื่อภาษานี้ไปแล้วนะ เห็นไหม เรายึดภาษานี้ไปแล้วเห็นไหมเนี่ย เมื่อสักครู่พระอาจารย์พูดอยู่เจ้าค่ะ เห็นไหม เมื่อสักครู่พระอาจารย์ เรากำลังเกาะเสียงที่เราคิดอยู่ตอนนี้ ใครเห็นตรงนี้ได้บ้าง ใครเห็นได้บ้างว่าเรากำลังเกาะเสียงที่คิดอยู่ตอนนี้ให้ค่าสิ่งที่หายไปแล้ว พวกเรารู้จักคำว่าปัจจุบันธาตุไหม ปัจจุบันเนี่ย มันปรากฏสลายทันทีเลย ปัจจุบันเนี่ยมันรู้สลายทันทีเลย เอ้ารวมความแล้วปัจจุบันคืออะไร ปัจจุบันคือไม่มีอะไรเลย นั่นแหละคือธาตุบริสุทธิ์ เมื่อสักครู่พระอาจารย์พูดอยู่นะเจ้าคะ ก็มีเรานั่นแหละคิดเอาเอง เห็นอาการที่เราคิดเอาเองแล้วยึดเสียงที่เราคิดไหม ถ้าเรายึดสิ่งที่เราคิดให้ค่านั้น นั่นแหละเรายึดมันไปแล้วเราเกิดแล้ว เราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ จะรู้ได้ไง เมื่อพวกเราได้รู้ว่า มันไม่เกาะเสียงนี้แล้วอ่ะ มันไม่เกาะอารมณ์แล้วมันไม่เกาะอาการรู้แล้ว มันไม่เหลือความรู้สึกว่าเป็นคนแล้วอ่ะ มันไม่เป็นอะไรแล้วอ่ะ มันจึงไม่เหลือความรู้สึกว่าเราพูดแล้วอ่ะ มันจึงไม่เหลือแม้กระทั่งสิ่งที่เรียกว่าปัจจุบันตอนนี้ด้วย แต่อาศัยสิ่งเหล่านี้มาบอกพวกเราว่ารู้จักปัจจุบันไหม <laughs> ปัจจุบันที่มันเกิดแล้วเนี่ย หายแล้ว ปัจจุบันที่มันปรากฏสลายทันทีเนี่ย ปัจจุบันที่หาปัจจุบันไม่เจอเนี่ย ใครหาความว่างเปล่าไซบริสุทธิ์ได้บ้าง ไม่ต้องไปหาหรอกมันอยู่ทุกที่แหละ ถูกไหม พวกเรา ไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลยมันมีแต่อาการที่มันทำงานอยู่เนี่ย มันมีแต่อาการที่กระเพื่อมอยู่เนี่ยมันกระเพื่อมตลอดเลยเนี่ยอาการเนี่ย แล้วมันก็จบลงแค่นี้แหละ มันไม่มีคนไม่มีสัตว์เลย พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านจึงสอนพวกเราว่า รูปและนามมันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงหรอกลูกเอ๋ย ลูก แค่สังเกตดูนะ รูปและนาม มันไม่มีตัวตนอยู่จริงหรอกลูก เมื่อลูกคิดให้ค่ากับอะไรบางอย่างนั่นแหละลูกได้สร้างนามขึ้นมาแล้ว เมื่อลูกให้ค่ากับสิ่งใดๆนั่นแหละ ลูกได้สร้างนามและรูปขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าลูก เห็นว่า ทั้งรูปและนามนี้ มันเป็นของมันอยู่แบบนี้ ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย และมันก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงเลย โดยที่ลูกทั้งหลาย ไม่ต้องทำอะไร แค่เห็น ว่ามันเป็นของมันอยู่แบบนั้น ไม่ต้องให้ค่า ไม่ต้องให้ความหมาย นี่คือการรู้ตามความเป็นจริง แล้วลูกๆทั้งหลาย จะรู้แจ้งขึ้นมาว่าเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลยลูกเอ๋ย แล้วลูกจะเห็นว่าโลกใบนี้เป็นของเปล่า จงมองดูโลกใบนี้เป็นของเปล่าเถอะ จงมองดูมันเป็นครั้งสุดท้ายซะ หมู่สัตว์ทั้งหลายเขามาหลง อยู่ในโลกใบนี้ กายหยาบก็มาหลงอยู่ในโลกใบนี้กายละเอียดก็มาหลงอยู่ในโลกใบนี้ เขาไม่เคยรู้เลย ว่าเขาได้สร้างโลกใบนี้กันขึ้นมา แต่แค่เขา ได้เข้าใจลงไปว่า ทุกอย่างเขาเป็นของเขาอยู่แบบนี้ รูปและนามเขาเป็นของเขาอยู่แบบนี้เขาเป็นเช่นนี้เอง ไม่สามารถอธิบายอะไรได้ว่าเขาเป็นอะไร จงรู้แจ้ง ตามนี้ แล้วพวกเรา จะเข้าถึง ความไม่ได้เป็นอะไรเลย จงปล่อยให้อาการทั้งหลายธรรมชาติทั้งหลายเขาทำหน้าที่ของเขา เพราะไม่มีเราในธรรมชาติใดในอาการใดเลย แล้วพวกเราจะรู้ว่าเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลย ทุกอย่างมีขึ้นมาเพราะเราคิดให้ค่าว่ามันมี ทุกอย่างไม่มีก็เพราะว่าเราคิดให้ค่าว่าไม่มี ทั้งความมีและความไม่มี ลูกก็สร้างมันขึ้นมาเอง เห็นไหมลูก จงอย่าให้ค่ากับสิ่งใดลูก จงเข้าใจลงไป เขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้นแหละลูก ใครเห็นธรรมนี้ย่อมเห็นเราตถาคต เราคือความเป็นเช่นนี้เอง เราคือความไม่ได้เป็นอะไรเลย นี่เอง นี่ มันง่าย มันง่ายตรงที่พวกเราเพียงแต่เข้าใจ เข้าใจ เข้าจนถึงใจ จนมันโพล่ง มันแจ้งขึ้นมา มันเบา มันโล่ง เราจะรู้ได้เอง ว่ามันเบา มันโล่ง เมื่อได้ฟังธรรมนี้ เมื่อได้สังเกตอาการนี้ อาการที่มันกระเพื่อมเป็นเสียงเนี่ย แค่สังเกตดูดีๆ มันไม่ใช่เสียงหรอกลูกเอ๋ย และมันก็ไม่ใช่สิ่งใดด้วย ไม่ต้องให้ค่ากับเขาลูกเอ๋ย จงเห็นให้ได้นะ ว่าเขาเป็นของเขาอยู่แบบนี้แหละ เขาไม่ใช่เสียงหรอกลูกเอ๋ย และเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรด้วย เมื่อยุติการให้ค่ากับสิ่งใดๆ ทุกสรรพสิ่ง จึงไร้ค่าด้วยตัวของเขา เขาจะเป็นยังไง เขาก็เป็นของเขาอยู่แบบนั้น แม้แต่เราก็ไม่มี เมื่อลูกได้รู้แจ้งดังนี้ ลูกจะเข้าถึงอมตะธรรม อมตะธาตุ ธาตุต้นกำเนิด อันตนมีอยู่แล้ว นั่นแหละเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อัตตหิอัตตโนนาโถ จะประจักษ์ขึ้นมาแก่ตน เข้าใจไหม บุตรแห่งเราทั้งหลาย ธรรมะมันง่ายนะ มันง่ายเมื่อพวกเราหยุดแสวงหา เมื่อพวกเราหยุดการเกาะยึด เมื่อพวกเราหยุดการให้ค่า ทุกสรรพสิ่งจึงเป็นอิสระ พวกเราจะประจักษ์ต่อความไม่ได้เป็นอะไรเลย พวกเราจะไม่ยึดเสียงนี้เลย พวกเราจะรู้ทุกสิ่ง แต่ไม่ยึดสักสิ่ง พวกเราจะอาศัยในโลกใบนี้เป็นครั้งสุดท้าย อย่างผู้ที่ไม่ยึดสิ่งใดๆ พวกเราจะกลายเป็นผู้ที่ไร้รูปไร้นาม อยู่ตลอดเวลา พวกเราแค่หยุด คำว่าหยุดเนี่ยไม่ใช่ยืนนิ่งๆ <laughs> จงใช้ชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายซะ แต่จงหยุดการก่อยึด หยุดที่จะถือครองอาการนั้นๆ ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขา แค่เห็นเขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้น แค่เห็นอารมณ์โกรธ อ๋อ มันก็เป็นของมันอยู่แบบนี้เนาะ แค่เห็นอารมณ์หัวเราะ เอ้า <laughs> อ๋อ มันเป็นของมันอยู่แบบนี้ แค่เห็นเสียงที่มันบ่นอยู่นี้ อ๋อ มันก็บ่นของมันอยู่แบบนี้เนาะ แค่เห็นว่าที่รู้นี้ อ๋อ มันคิดเอง มันรู้เอง มันได้กลิ่นเองด้วย มันได้ยินเสียงเอง เอา มันไม่ต้องทำอะไรนี่เอง นี่เองคือการหยุด มันหยุดที่จิต คือมันไม่ไปเกาะนาม ไม่เกาะรูป ไม่เกาะความคิดนึกอารมณ์อาการรู้ความทรงจำ มันจึงไม่เหลือความเป็นคนอีกต่อไป มันจึงไม่แยแสที่จะยึดถือครองแบกสิ่งใด มันจึงมีแต่ความเบา มันมีแต่ความโล่ง มันจึงว่างจากทุกอาการเลย มันเป็นเอง <laughs> มันเป็นเอง มันไม่เหลือเราอีกต่อไป มันอิสระ มันได้รับการปลดปล่อย ใครจะไปรู้เนาะ ว่าที่รู้อยู่นี้มันไม่ใช่เรารู้ ใครจะไปรู้ว่าความคิดนี้มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง ใครจะไปรู้ว่า โลกใบนี้ มันเป็นของเปล่า ใครจะไปรู้ว่าทั้งรูปและนามเราสร้างมันขึ้นมาเอง ใครจะไปรู้ว่าวัฏฏะสงสาร ที่ดวงจิตทั้งหลายเวียนว่ายกันมาเนิ่นนาน พวกเราสร้างกันเอาเอง <laughs> เนี่ยเราหัวเราะเองแล้วเราก็ยึดว่าเราหัวเราะเอง โดยแท้จริงแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ ใครจะไปรู้ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม้แต่กระเพื่อมแม้แต่การเคลื่อนแม้แต่เสี้ยวธุลีมันไม่มีเลยในความบริสุทธิ์เนี่ย ใครจะไปรู้ว่า ความบริสุทธิ์มันบริสุทธิ์ได้ขนาดนี้ มันเพียวมากมันใสมากแล้วมันอิ่มเอมมันเบิกบานมันผ่องใสมันกลืนไปกับทุกอย่างมันไร้รูปไร้นาม ใครจะไปรู้ว่าสิ่งนี้มันพูดไม่ได้ ใครจะไปรู้ว่า ชาติสุดท้ายนี้เราจะได้มาประจักษ์ ธรรมอันบริสุทธิ์อย่างนี้ ใครจะไปรู้ว่าการไม่เกิด มันเต็มหัวใจ มันเต็ม ใครจะไปรู้ว่าการไม่เกิดมันจะชัดได้ขนาดนี้ คือมันไม่เหลือที่เกิดไม่เหลือแดนให้เกิด มันไม่มีรูปร่างใดๆให้เกิด ใครจะไปรู้ <laughs> ว่ามันจะบริสุทธิ์ได้ขนาดนี้ ใครจะไปรู้ว่าธรรมะนี้ มันมีอยู่แล้วที่จิตพวกเราเอง <laughs> พวกเราว่าน่าเจ็บใจไหม ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าธรรมะนี้ธรรมธาตุอันบริสุทธิ์นี้ความพ้นทุกข์นี้ความพ้นวัฏฏะนี้ มันมีอยู่แล้วกับพวกเราทั้งหลายอ่ะ ใครจะไปรู้ว่าสิ่งที่พวกเรากระทำกันมาปฏิบัติกันมาดิ้นรนกันมา มันไม่เคยมีอยู่จริงเลย งั้นเราไปทำอะไรไปเพื่ออะไรทำไม <laughs> ใครจะไปรู้ว่าน้ำตามันไหลเอง มันไหลไม่หยุดเลยเมื่อได้แจ้งต่อธรรมธาตุนี้ ใครจะไปรู้ ว่าผู้ที่พ้นแล้ว มัน ไม่ได้มีตัวตนใครไปพ้น แต่มันเป็นความที่มันได้ รู้จัก ธรรมชาติต้นกำเนิดของตัวเอง มันพ้นจากนามพ้นจากรูป ด้วยการที่มันรู้จักตัวมันเอง มันหยุดการ สร้างหยุดการเกาะ นี่แหละ ที่ผู้ที่แจ้งแล้ว ทำไมถึงได้ร้องไห้ เพราะมันเป็นอะไรที่ มันมีอยู่แล้วอะ เราไม่ได้ไปบรรลุธรรมอะไรที่ไหนเลย เราไม่ได้ไปแจ้งต่ออมตะธาตุใหม่ๆที่ใดเลย แต่เราได้เจอสิ่งที่เรามีกันอยู่แล้ว แล้วเขาสอนอะไรกันบนโลกใบเนี้ย ไม่แปลกใจเลยที่เราเคยเรียนมาหมดทุกแขนงที่ครูบาอาจารย์บนโลกใบนี้เขาสอน พวกเราจึงบรรลุธรรมไม่ได้เลย ไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมพระศาสนาเสื่อม ไม่แปลกใจเลยที่เขาสอนให้พวกเรายึดตัวยึดตน เขาสอนให้พวกเราเล่นอยู่กับรูป เขาสอนให้พวกเราเล่นอยู่กับนาม เพราะความที่เขาเองก็ไม่รู้ ใครจะไปรู้ มันจึงมีวิธีเดียว จึงได้ตั้งสัจธาตุต่อหน้าพุทธะทั้งหลายว่า นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปลูก จะประกาศแก่นธรรมนี้ จะสอนให้ทุกดวงจิตได้รู้แจ้งจิต จะพาทุกดวงจิตทั่วสามแดนโลกธาตุพ้นจากวัฏฏะทั้งหมด จะไม่ยอมให้ดวงจิตดวงใดต้องเวียนว่ายในวัฏฏะอีก ลูกจะรับผิดชอบทั้งหมดเอง พ่อพุทธะทั้งหลาย ไม่ต้องมาอุบัติอีก ลูกจะรับผิดชอบทั้งหมดเอง ลูกจะพาดวงจิตพ้นวัฏฏะทั้งหมดเอง จะไม่ยอมให้ดวงจิตดวงใดเวียนว่ายในวัฏฏะอีก สัจธาตุนี้จะไม่มีวันเปลี่ยน ขอทุกดวงจิตทั่วสากลอนันตจักรวาลจงเป็นพยานเถิด เราจะแผ่องค์ความรู้นี้ ให้ทุกดวงจิตได้ซึมซับได้รู้แจ้งโดยทั่วกัน เราจะประกาศธรรมที่ถูกปิด ให้โลกใบนี้ได้รู้โดยทั่วกัน ธรรมะอจินไตยทั้งหลาย ลูกจะประกาศให้โลกรู้ทั้งหมด ลูกจะทำให้ทุกคนทุกดวงจิตกลายเป็นจิตพุทธะทั้งหมด เพื่อมาปิดวัฏฏะไปด้วยกัน เพราะพวกเราทุกดวงจิตต่างสร้างวัฏฏะขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ พวกเราทั้งหมดจะต้อง มารื้อมาปิดวัฏฏะไปด้วยกัน สัจธาตุนี้จะไม่มีวันเปลี่ยน ขอทุกดวงจิต และพุทธะทั้งหลาย จงอนุโมทนากับลูกด้วยเถิด สาธุ สัจธาตุอย่างนี้แหละ ที่ตั้ง มันไม่มีใครอาจหาญที่จะตั้งใช่ไหม งั้นเราจะตั้งเอง ใครไม่ทำเราจะทำเอง ลูกจะให้อย่างไร้ขอบเขต ลูกจะให้องค์ความรู้แห่งปัญญาแก่จิตทั้งหลาย โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ลูกจะละแล้วซึ่งสังขารปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่แม้แต่จะอาศัย ลูกจะงดงาม ดังเช่นพุทธะทั้งหลายท่านงดงาม ลูกจะพาหมู่เพื่อน ประกาศพระสัทธรรมนี้ พาหมู่เพื่อนประกาศสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะ จะพาหมู่เพื่อนปิดวัฏฏะไปด้วยกัน สัจธาตุนี้จะไม่มีวันเปลี่ยน ตราบจนดวงจิตดวงสุดท้ายพ้นจากวัฏฏะ ไม่มีใครกล้าตั้งใช่ไหม กลัวใช่ไหม ขี้ขลาดใช่ไหม ยังมีตัวตนอยู่ถูกไหม ถึงได้กลัว ยังคงที่จะเห็นแก่ตัวอยู่ใช่ไหม ยังคงที่จะสกปรกสร้างวัฏฏะต่อไปอยู่ใช่ไหม ไม่มีใครกล้าจะตั้งสัจธาตุแบบนี้ใช่ไหม เราจะตั้งให้ดู และเราจะทำให้มันบริบูรณ์ให้ดู ขอทุกดวงจิตทั่วสากลอนันตจักรวาลจงอนุโมทนาเถิด ยากตรงไหน เราจะขอรับวิบากกรรมทุกข์ทั้งหลายของทุกดวงจิตทุกสรรพสัตว์ทั้งหมดไว้แต่เพียงผู้เดียว เราจะไม่ยอมให้ดวงจิตดวงใดหรือคนใดหรือสัตว์ใด ต้องทุกข์อีกต่อไป ต้องเวียนว่ายในวัฏฏะอีกต่อไป นี่คือความงดงามแห่งธรรม นี่คือสิ่งเดียวที่มีคุณค่า ที่ได้เกิดมาบนโลกสมมุตินี้ มีสิ่งเดียวที่พึงกระทำ ที่พอที่จะมีคุณค่าบ้าง เพื่อจะตอบแทนพระคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือการพาหมู่เพื่อนทั้งหลายพ้นวัฏฏะ เราจะทำมันเอง เราจะประกาศแต่อนัตตาธรรมแบบนี้ เราจะชี้ให้ทุกคนทุกดวงจิตได้รู้แจ้งจิตให้หมด วิชารู้แจ้งจิต จะต้องเข้าถึงทุกคนทุกสรรพสัตว์ในยุคนี้ ทำได้ก็แล้วกัน เต็มหัวใจด้วย และไม่มีคำว่าไม่ได้ด้วยในสัจธาตุเนี่ยบอกให้ มันเต็มมากตอนนี้ มันเต็มตั้งแต่วันแรกที่ได้แจ้ง10 กว่าปีที่ผ่านมา มันเต็มมาจนถึงตอนนี้เราบอกให้ กล้าที่จะตั้งสัจธาตุอย่างนี้ไหม หมู่เพื่อนทั้งหลายเอ่ย กล้าที่จะตั้งสัจธาตุอย่างนี้ไหม ลูกพุทธะทั้งหลายเอ่ย กล้าที่ตั้งสัจธาตุอย่างนี้ไหม ดวงจิตทุกดวงเอ่ย จงทำหน้าที่อันงดงามนี้เป็นครั้งสุดท้ายเถิด หมู่เพื่อนทั้งหลาย สมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แค่นี้ ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะ ที่บริบูรณ์รวมเป็นหนึ่งในต้นองค์ความรู้ ขอจงแผ่ออกไปให้ไพศาล แผ่องค์ความรู้แห่งปัญญาอันบริบูรณ์นี้ ให้ซึมซับลงสู่จิตทุกดวงทั่วสากลอนันตจักรวาล โดยฉับพลันเถิด ขอทุกดวงจิต ทุกอณูทุกปรมาณูทั้งหมด จงซึมซับองค์ความรู้นี้ ไม่ว่าท่านจะถูกกักขังด้วยคาถาอาคมมนต์ดำคุณไสยพลังงานใดๆ ที่กดทับท่านไว้อยู่ ณ ที่ใด ด้วยสัจจะใด ด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใด ด้วยอวิชชาความไม่รู้ใดๆ ขอให้สิ่งเหล่านี้จงสลายมลายไปสิ้น จงแจ้งต่อต้นธาตุอันบริสุทธิ์ตนโดยฉับพลันตอนนี้เถิด จงประกาศสัจจะมาเป็นจิตพุทธะมารวมเป็นหนึ่งในต้นองค์ความรู้ เรามารื้อสัตว์ขนสัตว์ปิดวัฏฏะเป็นอัตโนมัติไปด้วยกันเถิด และจงสำเร็จแก่ทุกคนบนโลกใบนี้ ขอให้ทุกคนบนโลกใบนี้ได้น้อมจิตเข้ามาฟังแก่นธรรมนี้ ได้เกิดนิมิตเกิดอัศจรรย์โพล่งในธรรมบรรลุธรรมโดยเร็วโดยฉับพลัน ทุกคนทุกท่านเทอญ วิบากกรรมอันใดที่ขวางกั้นการบรรลุธรรมของพวกเราทั้งหลาย พระอาจารย์จะขอรับไว้เองทั้งหมด ขอให้พวกเราทั้งหลายจงมีกำลังใจเต็มเถิด จงแจ้งต่อต้นธาตุตนโดยฉับพลันเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ